โอเคพี่พร้อมนะ วันนี้เรามาทำอะไรที่โรงพยาบาลนครธนครับ
วันนี้นะครับ บริษัท PLT Overseas นะครับได้รับการจัดสรรวัคซีนนะครับ เข็มแรกของจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ให้การมาฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มที่โรงพยาบาลแห่งนี้ครับผม
พนักงานที่เรามาวันนี้นี่มากี่คนครับผม
วันนี้นะครับที่บริษัทจริงๆแล้วมีทั้งพนักงานคนไทยแล้วก็ ชาวต่างชาตินะครับประมาณ40คนนะครับซึ่งในชาวต่างชาตินี้ก็เป็นพนักงานที่เป็นสัญญาจ้างตาม MOU ครับ
ทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับการฉีดวัคซีนให้พนักงานเรามากครับ
ถ้าเรา ได้ติดตามข่าวสารของเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในระลอกนี้ทุกคนก็จะมีความรู้สึกเดียวกับผมเหมือนกันว่าในระลอกนี้เป็นการระบาดที่หนักมากแล้วก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับจากข่าวที่ออกมาทุกวันนี้ครับมีผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นเป็น2เท่า3เท่านะครับบริษัทเองได้เล็งเห็นว่าการเข้าถึงหรือการได้ฉีดวัคซีนที่เร็วที่สุดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดบริษัทได้คำนึงถึงความปลอดภัยของพนักงานทุกท่านนะครับก็เลยได้ทำการขอการจัดสรร วัคซีน ชิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในครั้งนี้เพื่อมาฉีดให้กับพนักงานทุกคนรวมถึงผู้บริหารด้วยนะครับ ในทุกๆฝ่ายเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็ให้เกิดการคลายกังวลของพนักงานได้เร็วขึ้นครับ
แล้วในส่วนของเรื่องของ
ที่บริษัทก็มีผลกระทบเรื่องโควิดเหมือนกัน อันนี้แล้วทำไมเราถึงลงทุนที่จะมาให้พนักงานได้ครับ
บริษัทเรา เป็นบริษัท SME เล็กๆนะครับเราก็ มองว่าการที่เราที่จะสามารถช่วยแบ่งเบาภาระของรัฐบาลโดยการที่เราไปลงขอการจัดสรรวัคซีนชิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นี้นะครับเพื่อแบ่งเบาไม่ให้ทางรัฐบาล ได้ นำวัคซีนจะได้นำวัคซีนไปฉีดให้กับประชาชนตัวอื่นที่ยังไม่เข้าถึงนะครับถึงแม้ว่าเราจะเป็นบริษัท SME เล็กๆนะครับบริษัทหนึ่งแต่อย่าลืมว่าในประเทศไทยเนี่ยในองค์กรประเทศไทยเนี่ยมีบริษัทที่จดทะเบียนไว้กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยอยู่จำนวนหลายแสนรายผมดูจากข้อมูลก็ประมาณสัก 5-6 แสนรายถ้าบริษัทเหล่านั้นได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับผมมองว่าเราจะสามารถช่วยแบ่งเบาภาระ ที่รัฐบาลแบกไว้ตอนนี้ได้อย่างมากนะครับแล้วเราจะทำให้วัคซีนที่เหลือเนี่ยได้ไปสู่กับผู้ที่เข้าถึงยากได้เร็วที่สุดนะครับ
ในส่วนมาตรการอื่นๆของทางบริษัทเองอะค่ะนอกจากการที่ว่าสนับสนุนให้พนักงานเนี่ยฉีดวัคซีนแล้วยังมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ในส่วนของอื่นๆแล้วเนี่ยเรามองว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้สิ่งที่ทางบริษัทและผู้บริหารเองมองว่าทุกคนต้องปลอดภัยที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพนักงานในส่วนของออฟฟิศเองหรือในส่วนของโรงงานเองหรือแม้แต่เซลล์นะครับที่ออกไปหาลูกค้าจะต้องได้รับมีภูมิคุ้มกันนะครับทั้งหมด2เข็มนะครับเพื่อให้ทุกคนปลอดภัยนะครับแล้วก็ให้ทางคู่ค้าหรือลูกค้ามั่นใจด้วยว่าการที่เราเข้าไปพบเนี่ยเราไม่ได้นำเชื้อไปแพร่หรือไปสู่ให้กับเขานะครับ
จากที่มาร่วมฉีดกับโรงพยาบาลธนบุรีนครธนแห่งนี้นะครับ มีความมั่นใจอย่างไร
จริงๆแล้วถ้าดูจากรูปลักษณ์ภายนอกนครธนเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เป็นโรงพยาบาลที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ได้มาตรฐานแล้วก็ทันสมัยนะครับรวมถึงความเป็นมืออาชีพและส่วนหนึ่งที่สำคัญคือโรงพยาบาลนี้ได้รับการ รับรองมาตรฐาน HA แล้วก็ PHA จากสถานพยาบาลด้วยทางบริษัทก็เลยมั่นใจว่าเราเลือกสถานพยาบาลที่ดีสุดให้กับพนักงานครับ ก็เลยเลือกโรงพยาบาลแห่งนี้ครับ
และในส่วนของเรื่องการดำเนินธุรกิจล่ะคะโควิดรอบนี้ถือว่าค่อนข้างหนักทางตัวบริษัทเองได้มีการวางแผนอะไรยังไงไว้บ้างคะ
ในส่วนของธุรกิจเองเนี่ยทางบริษัทมองว่าทุกๆคนก็มีภาระนะครับแล้วก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับบางคนก็ ไม่มีงานบางคนก็รายได้หายไปทางบริษัทเองก็มองว่าเราก็เลยคิดแผนหรือว่ามีไอเดียใหม่ๆที่ช่วยทำให้ บุคคลภายที่เป็นประชาชนนะครับที่อยากหารายได้เพิ่มเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนร่วมกับบริษัทโดยการที่บริษัทเนี่ยได้เปิด channel ใหม่นะครับช่องทางใหม่ในการที่จะทำให้ทุกคนมีรายได้คือรับ ตัวแทนจำหน่ายมาเอาสินค้าของปาเมดของเรานะครับที่เป็นกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีความจำเป็นที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับนำไปขายให้กับลูกค้าเขาไม่ว่าจะเป็นแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่นะครับตัว soothing gel หรือแต่อะไรก็ตามนะครับทั้งหมดที่เราจัดสรรไว้เนี่ยเราจะมีทั้งหมด47 รายการนะครับแล้วก็ณตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่าตัวสินค้าที่จะนำให้ทางเขาไปสร้างรายได้เนี่ยก็จะทำให้เขาได้มีรายได้กลับมาจากการที่เขาเอาสินค้าเราไปกระจายผู้บริโภคเนี่ยเขาจะได้รับกลับมา 20% นะครับเป็นเงินคืนกลับมาซึ่งมองว่า 20% มันไม่ได้ดูมากไปหรือดูน้อยไปแต่เรามองว่าอะไรที่เราสามารถช่วยแบ่งเบาภาระของเขาได้ในขณะที่เขาเกิดความวิตกกังวลเกิดในสิ่งที่รายได้เขาขาดหายไปเนี่ยบริษัทก็จะพยายามช่วย support ให้เต็มที่ซึ่งตอนนี้เป็นจังหวะที่ดีที่บริษัทได้คิดไอเดียแล้วก็ช่องทางใหม่ๆนะครับในการที่จะทำให้เกิดการรับตัวแทนขึ้นมาซึ่งตรงนี้บริษัทอยากจะแจ้งว่ามันไม่ใช่เป็นธุรกิจแบบ MLM หรือขายตรงนะครับทางตัวแทนของเราเนี่ย ก็มารับสินค้าของบริษัทได้เลยไม่ต้องสต็อกสินค้าที่เหลือเนี่ยทางบริษัทจะเป็นคนดำเนินการจัดส่งสินค้าให้เองจนถึงมือของลูกค้าที่เขาไปนำเสนอขายสุดท้ายแล้วถ้าลูกค้าของเขาใช้แล้วไม่มีปัญหาเกิดความพอใจตัวที่เป็น เงินทดแทนกลับมาเพื่อกลับไปสู่กับตัวแทนขายนะครับในทางกลับกันทางบริษัทเองก็มีความยินดีเลยว่าถ้าสินค้าเราใช้แล้วไม่เป็นสิ่งที่น่าพอใจหรือว่าไม่ชอบก็สามารถคืนกลับมาทางบริษัทได้บริษัทยินดีรับคืนครับผม
ท้ายสุดนี้อยากให้ฝาก ถึงผู้บริโภคหรือลูกค้าเราเนี่ยถึงความเชื่อมั่นและคุณภาพของสินค้าเราหน่อยครับ
โอเคบริษัท ของเรานะครับขายสินค้าแล้วก็นำเข้าสินค้าในนามปาล์มเมดมาประมาณ ร่วมๆ 5-6 ปีแล้วนะครับในสินค้าที่เรามีทั้งหมดเนี่ยเป็นสินค้าที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ 100% นะครับในหมวดของในกลุ่มของสกินแคร์หรือแม้แต่เป็นสินค้าที่เราผลิตเองในหมวดของ oral care ที่เป็นแปรงสีฟันเนี่ยครับสินค้าของเราเนี่ยก็การันตีด้วยคุณภาพในหมวดแปรงสีฟันได้นะครับโดยการที่ได้รับ รางวัลแปรงติดดาวนะครับจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข 16 รายการซึ่งเราขอ ย้ำว่าเราเป็นบริษัท ต้นๆของเมืองไทยที่ได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐานของแปรงติดดาวมากที่สุดบริษัทหนึ่งในประเทศไทยนะครับและสินค้าอื่นๆที่เราได้วางขายไม่ว่าจะเป็นสินค้าใหม่ๆที่เป็นกลุ่มในเรื่องของยาสีฟันที่เราทำออกมาแล้วไม่เหมือนใครทั้งในเรื่องของยาสีฟัน ที่สามารถใช้ทั้งในส่วนของกลางวันและกลางคืนได้นะครับตรงนี้ บริษัทอยากที่จะให้ทาง ผู้บริโภคนะครับที่มีความจำเป็นที่ต้องการใช้สินค้าในชีวิตประจำวันเนี่ย ได้มาทดลองใช้สินค้าของเรานะครับได้มาดูคุณภาพของเราแล้วเรา กล้าบอกได้ว่าสินค้าของเราเนี่ยครับมีคุณภาพแล้วก็ น่าใช้ นะครับ
โอเคครับเดี๋ยว insert